สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ และชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่6เหรียญนะคะ ไพ่เดวิลค่ะ ไพ่8ดาบนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าขอโทษค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร โดดเด่นมากๆในชาวราศีมังกรลัคนามังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงความสัมพันธ์ที่มีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกัน ความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะคะ กดดันนะคะ ความสัมพันธ์ที่รู้สึกเขาเรียกว่าวิตกกังวลกลัวนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีเขาเรียกว่า มีความ เร่าร้อนรุ่มร้อนในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า มีพันธนาการผูกติดผูกมัดยึดติดยึดเขาเรียกว่ายึดติดไว้อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้ารักเรา 2-3 คน อาจจะไม่ใช่แค่ 2-3 คน อาจจะเป็น 4-5 ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวคุณเนี่ย เหมือนกับไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรเลยนะคะ เพราะว่าไพ่สถานการณ์ได้เป็นไพ่8ดาบแบบนี้นะคะ ได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ได้แต่รอคอยค่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าเราพูดหรือว่ากระทำอะไรลงไป จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหลุดมือไปหรือเปล่า ทำให้เขาเกลียดไหม ทำให้เขาแบบว่า ไม่รักเรา มากกว่านี้อีกไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะซึ่งคุณกลัวแล้วก็มีความกลัวมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วขณะเดียวกันคุณก็เหงาแล้วก็อ้างว้างมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ไพ่สรุปมันได้มาเป็นไพ่อัศวินถือดาบแบบนี้นะคะก็ในอดีตที่ผ่านมาบางคนนะบางคนอาจจะมีการเขาเรียกว่าทะเลาะกันนะคะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะบางคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าเอ้ยเรากลายเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขานะจนความรักมันแตกอะมันโป๊แตกว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวอะไรเงี้ยนะคะก็เลยเกิดเป็นอัศวินถือดาบแบบนี้ก็อาจจะเกิดการเขาเรียกว่ามีปากเสียงนะคะทะเลาะกันอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่มันขึ้นมานะคะไพ่เขาเรียกว่า energy ของไพ่นะคะที่ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันถึงแม้ว่าจะจับได้อะไรก็ตามนะคะแต่ว่ายังออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ยังไม่มีหน้าไพ่ของการเลิกลากันนะคะก็จะประมาณนี้นะก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ชาริออตนะคะ ไพ่1ถ้วยนะคะ ไพ่เด็ดค่ะและเป็นไพ่7ดาบนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะโดดเด่นมากๆในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ โดดเด่นในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะหรือคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้เช่นเดียวกันคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะมารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณอะในช่วง วันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะเลือกที่จะจบ เลือกคือในอดีตที่ผ่านมาคือมันยังจบไม่ได้ไงมันยังจบไม่ได้คุณเหมือนกับอยู่ในสภาวะแบบช็อกอะ after shock อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเหมือนกับเมื่อคุณรู้ตัวรู้สึกตัวได้แล้วอะค่ะ คุณจะยอมรับความจริงได้คุณจะยอมรับสถานการณ์ความจริงได้ความสัมพันธ์ตรงนี้คุณจะยอมรับได้ถึงแม้ว่าคุณจะยอมรับไม่ได้คุณก็ต้องยอมรับให้ได้อะนึกออกปะเพราะว่าชีวิตคุณต้องเดินหน้าต่อชีวิตคุณต้องมีอนาคตที่ดีกว่านี้นะคะคุณอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะคะสิ่งอะไรก็ตามที่เขาเรียกว่าที่มันควรจะจบนะคะสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้คุณจะได้รู้นะคะแล้วมันเหมือนกับว่าเทวดานางฟ้านะคะเขาอยากจะให้คุณรู้เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่คนคนนี้ควรจะออกจากชีวิตคุณได้แล้วหรือคุณควรออกจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะคะที่เกาะกุมชีวิตของคุณอยู่ที่คุณไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้สักทีนะคะเขาทำให้คุณได้รับรู้ค่ะได้รับรู้รับทราบว่าคนคนนี้ไม่คู่ควรกับคุณถึงแม้ว่าคุณจะมีความอาลัยอาวรณ์ถึงแม้ว่าคุณจะมีความแบบว่าอยากจะรู้ความเป็นไปของเขาอยู่ก็ตามนะคะแต่สุดท้ายแล้วค่ะ มันถึงเวลาที่จะต้องจบก็ต้องจบจริงๆและบางคนนะคะอาจจะมีคนใหม่นะคะอาจจะมีคนใหม่เข้ามาดึงคุณออกจากความสัมพันธ์ที่ในอดีตที่ผ่านมาที่มันจบแล้วมันออกไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะอาจจะมีคนใหม่เข้ามาเพื่อที่จะดึงคุณออกจากความสัมพันธ์นี้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์นะในช่วงวันที่16ถึง28 กุมภาพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะเอาคำใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่3ไม้เท้านะคะและเป็นไพ่4ถ้วยค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในอนาคตนะอย่างที่บอกนะว่าคุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาแน่นอนค่ะไพ่ของคนโสดขึ้นมาแบบนี้นะคะแต่ว่าคุณจะเริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนเข้ามาหรือไม่มีคนเข้ามาก็ตามในกรณีที่คุณกลายเป็นคนโสดแล้วมีคนเข้ามานะคะคนที่เข้ามานั้นคุณจะไม่รีบร้อนละนะคะคุณจะค่อยๆดูไปเรื่อยๆใช้เวลานะคะในการเรียนรู้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ให้ใจไปซะทั้งหมดนะคะเพราะว่าเขาเหล่านั้นก็ยังไม่ได้ตรงสเปคหรือว่าไม่ได้ตรงตามที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากได้เขาไม่มีอะไรประมาณนี้คุณสมบัติตรงเหล่านั้นเขาไม่มีแต่ว่าเขาก็ไม่ได้จะไม่มีไปซะทั้งหมดทั้ง 100% อะไรแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการดูนะคะส่วนใครที่กลับออกมาเป็นคนโสดแล้วยังคิดถึงคนเก่าไม่รู้สึกว่าก็ยังมีคิดถึงอยู่บ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่กลับไปแล้วแล้วก็ มีเกณฑ์มีโอกาสเช่นเดียวกันที่เขาจะยื้อคุณไว้แต่ไม่รู้สึกว่าคุณก็อาจจะไม่ได้รับไมตรีจากเขาก็อาจจะไม่ได้กลับไปแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้ไม่รู้สึกว่าอย่างน้อยๆอะค่ะคุณเดินออกมาแล้วคุณก็มีความสุขที่ ได้อยู่กับตัวเองที่ได้มีอนาคตที่ได้มีเป้าหมายของตัวเองก็คงจะไม่ย้อนกลับไปสู่ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic แบบนั้นอีกแล้วนะคะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ King ถือถ้วยนะคะและเป็นไพ่ Hierophant นะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะไพ่ทาโร่แนะนำว่า เมื่อคุณออกมาแล้วอ่ะแน่นอนค่ะมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าการที่คุณออกมาการที่คุณได้เขาเรียกว่าจับโป๊ะได้หรือว่าความลับถูกเปิดเผยหรือว่า เขาเรียกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องออกมาคือมันเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลนางฟ้าเทวดาเขาผลักคุณออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นเขาเรียกว่าที่ ผลักออกจากคนที่เขาแบบถือสองถ้วยอ่ะคนเจ้าชู้ ทำให้คุณเสียใจแบบว่าแบบไม่ได้แคร์ความรักที่คุณให้เลยอะไรประมาณนี้นะคะคือเขาผลักให้คุณออกมาดังนั้น คุณอย่าไปเสียดายอย่าไปเสียใจนานชีวิตเราต้องก้าวเดินต่อไปค่ะไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เมื่อคุณก้าวเดินออกมาได้แล้วนะคะในอนาคตนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกันคุณจะได้เจอคนที่ดีนะคะที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะดังนั้นอย่าเสียดายอย่าเสียใจกับความสัมพันธ์ที่จำเป็นที่ต้องเดินออกมาอะไรก็ตามที่ณตอนนี้ที่คุณประสบพบเจออยู่คุณอาจจะบอกว่าคุณทำไมคุณโชคร้ายเหลือเกินทำไมต้องมาเจอคนแบบนี้ทำไมจะต้องมาเจอความสัมพันธ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ คุณอย่าลืมนะว่า ลองมองกลับกันดูสิในความโชคร้ายมันยังมีความโชคดีที่อย่างน้อยๆคุณก็ได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ที่เขาไม่จริงใจกับคุณนะคะเทวดานางฟ้าเขาผลักคุณออกมาทำให้คุณเห็นว่าคนคนนี้ไม่ได้ดีไม่ได้คู่ควรกับคุณทำให้คุณเนี่ยต้องเดินออกมาจากคนคนนี้เพื่อที่จะไปเจอคนของคุณจริงๆนะคะจะประมาณนี้เลยนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน นะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ